เสียงด้วย เวอร์มากเลย
ไป ป่านี่นะป่าไม้
จริงๆอ่ะมันต้องที่เล่ากันแหละ
Nature Trip สวัสดี ครับ
Nature Trip
สวัสดีครับผม
เยี่ยม
ตอนนี้นะครับประมาณ5 ทุ่ม
5 ทุ่มมา
ก็เป็นการประชุมกันนะระหว่างทีมของเราหลังจากที่เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาเลยนะครับในช่วงหยุดยาวนี้
ใช่
เราก็ไปนึกย้อนกลับไปว่า
อืม
เฮ้ยมันมีทริปนึงเป็นทริปแรกเลยที่เราได้ไปเที่ยวกัน
คลิปแรก ใช่ ใช่ใช่
แต่เราไม่ได้ลงคลิปเนาะเราไม่ได้ถ่าย
ใช่เป็น
เมื่อน่าจะ ปีหนึ่งแล้วมั้ง
ปีกว่าๆแล้วแหละ
น่าจะเป็นปีช่วงก่อนโควิด
เออ
ครบปีพอดี
ประมาณนั้น นะ
โอ้โหนานนะไม่มีภาพด้วย
เราไม่ เคยไปท่องเที่ยวแบบเอ้ยไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเงี้ยเราไม่เคยเลยไม่เคยมีในหัวเลยสมัยก่อน
ใช่เราไม่เคยมีนะฮะ
นะ มันมีคนคนหนึ่งเนาะเขาชื่นชอบในการขี่มอเตอร์ไซค์เขาสะสมรถมอเตอร์ไซค์คือเยอะมาก
ใช่
แล้วก็เป็นบุคคลที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำให้เราขี่มอเตอร์ไซค์เราจึงนึกถึงเขา
ใช่
ตอนนั้นเราไม่มีเลยสักคันนะ
เราไม่มีเลยจริงเราต้อง
พี่บอกไปมึงไปก่อนกูมีให้มึงขี่คนละคัน
ไป ใช่
เราก็ไป
เราก็ไปแต่เราก็ติดต่อไว้แล้วล่ะว่าพรุ่งนี้เขาจะมา
ก็คือไปเหมือนไปซ้ำรอยย้อนรอย
ไปซ้ำรอย
ซ้ำรอยใช่
นึกถึงความหลังจุดเริ่มต้นว่าเราทำไมถึงมาขับมอเตอร์ไซค์กัน
ใช่มันเป็นอะไรที่แปลกนะคือเราก็ไม่ชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์แต่ก่อนอะแต่ว่า เพราะคนคนนี้นะ อาจจะเปลี่ยนความคิดเราคือแกมีสองจังหวะเยอะมาก
แต่ชื่นชอบมากเลยสอง
แกชื่นชอบแล้วก็มีรถ
เฮ้ยแต่แกมีวันแค่นคันหนึ่งนะ
แกมีรถ
เท่
วันแคนนะคาวาซากิวันแคน900ซึ่งขี่ไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้จะเป็นไง
ตอนเรา เบื้องต้นเราโทรไปหาแกแล้วแหละเดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้แกจะไปหรือเปล่า มาดูว่าพรุ่งนี้
อันนี้คือให้เกียรติแกนะ
ให้เกียรติใช่
ว่า นี่คืออีคลิปแรกที่เราเคยไปกัน
นี่คือจุดกำเนิด
จุดกำเนิดของอะไร
ของพวกเรา
ของอะไรนะ
Nature Trip
Nature Trip
ใช่คือจุดกำเนิดเลยทีนี้เราจะมาดูว่าพรุ่งนี้แกจะไปหรือเปล่าถ้าแกไปแกจะเอาคันไหนไป
จุดกำ ใช่และเรานัดกันกี่โมง
เรานัดกันที่
7:30
7:30 ที่
ที่ไหน
เซเว่นทุ่งขนาน
เซเว่นทุ่งขนาน
7:30 นะฮะ
ก็คือต้องไปเจอที่นู่น
อำเภอสอยดาวนะอำเภอสอยดาวจันทบุรี
7:30
เราจะต้องไปตรงเวลานะ ตรงเวลาเนี่ยเราต้องตรงนี้ต้องสำคัญนะ
อ่ะโอเค
โอเคครับ
นะ
พรุ่งนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวดูกัน
ไป
มาครบ3 คัน พอดีเป๊ะ โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่ตรงเวลา ใช่ไหม
เดี๋ยว
แล้วทีมงานไปไหนคน
ตอนนี้ ไอ้ลูกพี่ที่เราดิวไว้เมื่อคืนไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราจะโทรหา
ขณะนี้เวลา 7:36 น.
ตอนนี้เราถึงที่หมายกันที่นัดกันไว้ 7:30 3 คันที่มาตรงเวลาแต่คนที่ดีไว้เนี่ยลูกพี่ใหญ่เราเนี่ยกำลังตามมานะ
ก็
อันนี้กำลังโทรหาอยู่
ครับกำลังโทรหาอยู่
แกอยู่ร้านแม็กซิสนี่เอง
แล้ว
ยางแกรั่ว
ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยยางรั่ว
ไปหาแก
หาแกอยู่ปะ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับคือลูกพี่ยางรั่ว
มัน
ลูกพี่ยางรั่ว
มันเวอร์มากเลยคือแบบตรงเวลากันเกือบทุกคนเลยครั้งแรกในรอบปี
ไปดูกันก่อนครับไป โอเค
วันนี้เราจะสอนเรื่องตรงเวลานะ
เป็นยังไงพี่สรุป
ยังไม่มีเปลี่ยนเดี๋ยวขอ ไปอย่างนี้เลย
เสี่ยง
ยังไงต่อเรา
ก็เป็นอย่างนี้แหละทริปเรา วัดดวง
วัดดวง
ถ้ารถพังก็ทิ้งตรงนั้นแหละ แล้วก็ให้แกซ้อนคันไหนไป
จอดไว้นี่แล้วก็เอาฟีโน่ร้านไปเลย
จริงๆแกน่าจะเอาซูกุปปี้ไอมานะ
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมันบอกแต่เมื่อคืนมาปุ๊บเลย
เราไม่เคยเตรียมตัวอะไรกัน
อันนี้กำลังจะเติมออโต้ลุก
มีรถที่บ้านอยู่ประมาณ40 คันเนี่ยได้คันเดียวคือ ZR
โปรอาร์มนะโปรอาร์ม
โปรอาร์มด้วย ทำไมไม่เอา VFR มาอุตส่าห์ทำให้
ไอ้คันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะ
ใช่จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นที่เราทำให้เราอยากขี่มอเตอร์ไซค์ ตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วนี่จะมีคันนี้คันหนึ่ง KR คันหนึ่ง
KR
แล้วก็อะไรนะ
แอร์ล็อก
ZM Aerox แล้วก็เวฟ
แล้วก็เวฟ
125X แต่นี่เขาไม่มา
เขาไม่มาโทรมาบอก
เราว่ากินข้าวเหรอ
ไปหาที่กินข้าว ไป
ตอนนี้สมาชิกวันนี้มีทั้งหมด4คน ก็จะมีคนแรก ที่ก่อตั้ง
วันนี้ไม่มาหนึ่งคนโทรมาบอกแล้วไม่มีมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์มี
แต่ไม่ให้คนอื่นใช้
ใช่
ก็นี่นะครับ
เกี่ยวโก้ง่ายอยู่
ที่เราพูดถึงเมื่อคืน
สวัสดีครับ
ที่เราพูดถึงเมื่อคืน บอกพี่เขาเป็นคนจุดประกายพวกเราว่าทำไมพวกเราถึงขี่มอเตอร์ไซค์
ต้อง
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
คืออย่างนี้นะ เราก็ จริงๆอ่ะเราก็ขี้เหล้ากันแหละกินเหล้ากันตลอด ไม่มีอะไร
ขี้เบียร์ขี้เบียร์ครับผมขี้เบียร์
ใช่แต่ผมนิสัยดีนะ
ให้ถามร้านตา
อันนี้นิสัยไม่ค่อยดีหรอก
ร้านตามีเบียร์หรือเปล่า
อ่ะที่ในโกดังที่มี 40-50 คันใช้ได้กี่คันตอนนี้
ตอนนี้เหลือประมาณ 3-4 คัน
3-4 คัน
3-4 คันคือจะเผาทิ้ง หรือ
ขอเวลาผลิตหน่อยขอเวลาผลิต
ขอเวลาผลิตนะ
แต่ได้เห็น
ไม่เวลาซ่อม
น่าจะได้เห็นอยู่
น่าจะได้เห็น
พี่เขาเป็นผู้จุดประกายเป็นแบดบอยเป็นบอยแบนด์ในอำเภอสอยดาว
ทำไมถึงชอบขี่มอเตอร์ไซค์
มันเป็น อยู่ในสายเลือดครับ มันเป็นความรักอย่างหนึ่งของ คนอย่างพวกเราใช่ไหม
รถยนต์เบื่อแล้ว
มันเป็นสไตลิ่ง ชีวิตชิว
โอเคเราพักกินข้าวก่อน อ่ะขณะนี้เวลา 8:30 8:30
ก็กองทัพเดินด้วยท้อง นะครับก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ จุดต่อไปป้าแนะนำมาว่าให้ขึ้นเขาศิวะมีไกด์นำ
มีไกด์นำ
เขาศิวะนะพี่ เขาศิวะนะ
เข้าถ้ำกัน
เขาศิวะ ไปวันนี้เราจะเข้าถ้ำเขาศิวะ เราไปดูกันว่าเป็นยังไง
เขาศิวะ
ก็ตอนนี้เราอยู่ ถ้ำเขาศิวะ
แต่จะขึ้นไม่ได้ก็ต้องมีเจ้าที่นำแต่ตอนนี้ทัวร์ที่เข้ามาก่อนหน้าเราก็เดินหาเจ้าที่อยู่ เดินหายฟักเลยด้วยเจ้าที่หายไหนหมดไม่รู้
ไม่ใช่แค่เรานะเขาก็หาเหมือนกันเนี่ย ไป 3 โมงเย็นนู่นนะฮะ
เฮ้ย3 โมงเช้า
เลย3 โมงเช้าแล้วครับเมื่อ3 โมงเย็น
มึงดูอารมณ์ มึงดูอารมณ์พี่เขาด้วยเล่น พี่ก็เสียการ
พี่มันใช้เวลาในการเดินในกี่นาทีครับเข้าไปข้างใน
ถ้าเราเร็วมันก็ ไปกลับเกือบชั่วโมงถ้าเราช้าก็ชั่วโมงกว่า
พี่แล้วค่าใช้จ่ายนี่ยังไงครับคิดยังไงครับ
คนละ40 บาทครับ
คนละ40 บาท อ๋อ
นะเรามาเช้าเรา ไม่เสียโอกาสอีกแล้ว
เดินถ่ายรูปเมื่อวานนี่ไม่มาเมื่อวานนี่เขาบวงสรวง
ถ้ำก็เพิ่งเปิดเมื่อวาน
เขาบวงสรวงเมื่อวานเขาเข้าฟรี
เขาก็ปิดเขาก็ไม่
เขาคิดค่าบริการคนละ40 บาทนะ เราไปดูเรา
รอเวลาตอนนี้9 โมง
รอเวลา
ทัวร์แรก9 โมงครึ่ง
น้าบอกไปว่า3 โมงครึ่ง ก็คือ9 โมงครึ่ง
ลิ้นรัวละ
เมื่อวานเขาบวงสรวงเขาเปิดให้เข้าฟรี
อันนี้เป็นประวัติ เอ้าเล่าให้เพื่อนๆ FC Nature Trip ฟังหน่อยนะประวัติเป็นยังไงประวัติ
ประวัติเหรอฮะคล้ายถ้ำนางนอน
นี่โพยอยู่นี่อ่านโพยนี่โพยอยู่นี่
อ่านเลยอ่านเลย
ไม่ได้ใส่แว่น
จริงเหรอ
ถ้ำน้ำเขาศิวะถูกค้นพบเมื่อปีพ.ศ. 2517
9
9 โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณถ้ำน้ำแห่งนี้ได้ใช้ น้ำในถ้ำน้ำแห่งนี้ในการดำรงชีพและเมื่อปีพุทธศักราช 2527 ชาวบ้าน ได้ออกหาอาหารมันยาวด้วย ปูปลา เข้าไปในถ้ำลึก พลันก็มองเห็นสิ่งประหลาดอย่างหนึ่งมีลำตัวเป็นสีแดงยาวพอประมาณ อ่านว่า
แหวกว่าย
แหวกว่าย
แหวกว่ายวนเวียน
เวียนขวา
ขวาตามอุโบสถณบริเวณหยดน้ำทิพย์แห่งนี้เชื่อว่า น้ำที่หยดลงมานั้น เปรียบเสมือนน้ำอันศักดิ์สิทธิ์จากยอดเขาอันยิ่งใหญ่ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง คอยประทานพรอันประเสริฐให้กับพวกเรา ที่ได้มารับน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ณแห่งนี้ณที่แห่งนี้ผิดไม่ได้นะ จึงเกิดความเชื่อว่าถ้ำน้ำแห่งนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพญานาคคอย
พญานาคราช
พญานาคราชขอโทษครับ อยู่อาศัยอยู่ จึงช่วยกันร่วมแรงร่วมใจตั้งศาล ให้โดยใช้ชื่อว่าศาลปู่นาคาใช่ไหมครับ
สรุปใจความหน่อย
สรุปใจความหน่อย
สรุปคือ
สั้นๆเลย
ถ้ำพญานาค
ก็คือเขาชาวบ้านเขาเห็น
ชาวบ้านเขาเห็น
ก็เลยตั้งศาลให้
อันนี้เรา
อาจจะเป็นพญานาคของพระศิวะหรือเปล่า
เป็นไปได้ ของพระศิวะ
พี่บอยมีพญานาคพกมาไหมเนี่ย
พกมา
และนี่ ก็เป็นถ้ำที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า มีสิ่งลึกลับอาศัยอยู่ พวกเราชาว Nature Trip จึงอาสาที่จะพาทุกคนเข้าไปพิสูจน์ ซึ่งภายในถ้ำ อาจจะมีมวลงานพลังสารบางอย่าง ก็เป็นได้
โหดเลยเนี่ย
เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ
พอเห็นแล้วเริ่มไม่อยากเข้า
เห็นแล้วขนลุกเลยครับ มีไฟไหม โอ้ยเราต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ถามว่าอึดอัดนะแล้วก็ต้องระวัง safety นะ
ไอ้หนูที่หลังก็ต้องใส่แล้วชูชีพมันไม่ได้แล้ว
ครับผม
โอ้โห โอ้โห สุดยอดโอ้ย
ลึกน้ำลึกลอยตัวเลยค่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยผมว่ายไม่ทัน